ชาวบ้าน และพระอาจารย์ดอกอ้อวัดเนินตุ้ม เดินพร สาธุ
คือความผูกพันที่อยู่คู่สังคมไทย ในทุกชุมชนทั้งเล็กใหญ่ด้วยต้องอาศัยพึ่งพา เหมือนถูกละเลย อาจเพราะเราเคยชินตาแต่เป็นพื้นฐานที่มา ของคำว่าสังคมไทย โลกอาจเปลี่ยนแปลงไปตามห่วงแห่งเวลา มีหลายปัจจัยเข้ามา ให้มีหลายอย่างเปลี่ยนไป อาจถึงเวลา ที่เราต้องรอรวมใจ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไทย ด้วยการใส่ใจบวร บ้านวัดโรงเรียนพื้นฐานแห่งความมั่นคง ให้ลูกหลานไทยเดินไม่หลงหากเชื่อมั่นในคำสอน ไม่ได้ล้าหลังแต่เพื่อสร้างสุขถาวรวิถีไทยไม่สั่นคลอนไปตามโลกและเวลา ทุกความงดงามที่อยู่คู่สังคมไทย เราควรเก็บรักษาไว้ เพราะนั่นคือสิ่งมีค่า ผู้นำชุมชน บ้านวัดสถานศึกษา ต้องรู้ทันโลกวัฒนาแต่อย่าลืมค่าความเป็นไทย